เริ่มต้นด้วยการสรุปว่าเงินเดือนข้าราชการเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของผู้มีสิทธิ์รับเงินเดือนและการรับเงินเดือนในรอบที่กำหนดไว้เป็นสิ่งที่ต้องเป็นเลยการรับเงินเดือนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างทั้งหมดในประเทศไทยซึ่งรวมถึงผู้สูงอายุและทหารที่เกษียณอายุการรับเงินเดือนเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงินเดือนให้มีความมั่นใจในการวางแผนการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำเดือน วันที่ออกเงินเดือนข้าราชการตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเงินเดือนข้าราชการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกเป็นสองรอบเพื่อให้ข้าราชการมีความสะดวกและมีอิสระในการจัดการเงิน โอนรอบที่หนึ่ง จ่ายเงินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบที่สอง จ่ายเงินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นโยบายการจ่ายเงินเดือนสองรอบต่อเดือนนี้เป็นไปตามความสมัครใจของข้าราชการและลูกจ้าง ซึ่งสามารถแจ้งความประสงค์ได้ทุกปีในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม เงินเดือนข้าราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเลือกรับเงินสองรอบ ข้าราชการที่มีสิทธิ์เลือกรับเงินเดือนสองรอบต้องทำยังไง การเลือกรับเงินเดือนสองรอบเป็นการให้ข้าราชการมีความสามารถในการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถทำได้โดยแจ้งความประสงค์ในการรับเงินเดือนสองรอบในช่วงเวลาที่กำหนดไว้หากไม่แจ้งความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่สองเพียงครั้งเดียว เงินบำนาญข้าราชการ กำหนดวันจ่าย สำหรับผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการที่เกษียณอายุกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันโอนเงินบำนาญรายเดือนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความมั่นใจในการวางแผนการใช้จ่ายเงิน เงินเดือนทหารกองประจำการ สถานะการโอนเงิน เงินเดือนทหารกองประจำการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังไม่ได้รับการโอนเงินเพื่อให้ทหารทุกท่านติดตามสถานะการโอนเงินได้อย่างต่อเนื่องกำหนดวันโอนเงินเดือนทหารกองประจำการในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนะนำข้อมูลเพิ่มเติม การจ่ายเงินเดือนเป็นเรื่องสำคัญสำหรับข้าราชการและลูกจ้างซึ่งมีผลต่อการวางแผนการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำเดือน การเลือกรับเงินเดือนสองรอบเป็นการให้ความสามารถในการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ การติดตามสถานะการโอนเงินเดือนทหารกองประจำการจะช่วยให้ทหารทุกท่านสามารถวางแผนการใช้จ่ายเงินได้อย่างมั่นใจ คำถามสำหรับคุณ คุณเคยเลือกรับเงินเดือนสองรอบมาบ้างหรือเปล่า คุณเห็นว่ามันเป็นการจัดการเงินอย่างไร มีประโยชน์หรือไม่ คุณคิดว่าการติดตามสถานะการโอนเงินเดือนทหารกองประจำการเป็นเรื่องสำคัญหรือไม่มีผลต่อการวางแผนการใช้จ่ายเงินของทหารหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการรับเงินเดือนและการจัดการเงินในชีวิตประจำเดือนนะครับค่ะ